สวัสดีค่ะ มาพบมาพอกันอีกแล้วจ้า ฮ่าฮ่าเพอเวอร์เกือบ เนื้อหาข่าวสารในวันนี้ก็จะมาพูดถึงลุงพล เป็นข่าวดีๆและอิ่มบุญเจ้าค่ะ ลุงพลผู้เป็นนักสร้างมากกว่านักแขวะ โอ๊ะ ไม่ใช่ นักพูด คนรักลุงพล ไม่ว่าลุงจะทำอะไรก็ถูกหูถูกตา หากคนไม่รักไม่ชอบ ลุงทำอะไรก็ขวางหูขวางตา มันเป็นสัจธรรมชีวิต มีคนรักย่อมมีคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดา ก็ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้โพสต์บอกว่า กราบอนุโมทนาสาธุบุญกับลุงพล ป้าแตน แฟนคลับ เอฟ ซี และทีมงาน YouTube ทุกๆท่านนะคะ ลุงพลได้นำเงินส่วนตัว หกหมื่น บาท ลอกคลอง และทำให้กับชาวบ้าน ได้มีน้ำในการใช้ในการเกษตร อานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ ลุงพลทำเพื่อชาวบ้านจริงๆ ลุงไม่เคยเปลี่ยนไป ถึงแม้จะดังสักเพียงใด แต่ลุงก็ยังเป็นลุงคนเดิม นักพัฒนาและผู้เสียสละ ป้าแตนก็เช่นกัน ลุงกับป้าไม่ติดหรูหรา ยังเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่มีหัวใจในการให้ ไม่น่าแปลกใจที่มีทั้ง YouTube และ เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศให้ความสนับสนุน ลุงพลโปร่งใสเป็นบุคคลที่หายากในปัจจุบันที่เสียสละผู้ผู้อื่น ลุงกับป้าไม่เคยออกมาตอบโต้ ท่านที่ด่าว่าให้ร้าย ลุงทำมากกว่าพูด ไม่ใช่พูดมากกว่าทำ ลงมือทำ นั่นคือการกระทำของลุง อนุโมทนาสาธุกับแฟนคลับและท่าน YouTube ทุกท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ท่านกัลยาณมิตร เอฟ ซี ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง สาธุ สาธุ สาธุค่ะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ลงไป ก็ได้มีผู้คนในโลกโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น อย่างเช่น สาธุบุญกับชาวบ้านกกอกน้ำเด้อเจ้าค่ะ มีคนดีที่ไหนย่อมมีที่เจริญที่นั่น ลุงพลป้าแตนเป็นคนดี มีน้ำใจ จิตใจงดงาม ทั้งกายและใจ สาธุ สาธุ รวยๆเป็นคนดีในสังคม มีคนรักเยอะๆ ลุงพลหมดเยอะแล้วเนาะ หวังว่าชาวบ้านกกอกคงจะเห็นความดีของลุงบ้าง อายไหม คนที่เคยถามว่าลุงพลทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้าง นี่แหละบุคคลตัวอย่างของสังคม ซึ่งคนเลวๆจะรังเกียจ เพราะอิจฉา อนุโมทนาสาธุ ขอครอบครัวลุงพลป้าแตน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นทุกวัน ทุกวันนี้หาไม่เจอหรอก คนอย่างลุงพลป้าแตน และนี่ก็เป็นสิ่งดีๆ ที่อิ่มบุญอิ่มใจ ไม่เครียด มามอบให้กับท่านผู้ชมนะเจ้าคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ ฮ่าฮ่า เพอเวอร์กึบ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ